สูบส้วมมา สูบส้วม สูบห้องน้ำที่โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษานะคะ คุณครูจะไปถามสอบถามเรื่องรายละเอียดของการติดต่อนะ อยากจะไปสูบ ที่บ้านตัวเองบ้าง ห้องน้ำที่โรงเรียนนะคะ ห้องน้ำปรับปรุง ต่อเทศบาลเขาก็จะให้เบอร์นี้ไป
ใช่ครับ
ทั่วบ้านไผ่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เฉพาะในเขตเทศบาลนะครับ ถ้านอกเขตไม่ได้
ค่ะ อันนี้คิดเท่าไหร่สมมติว่าไปบ้านตามบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แล้วแต่ครับ
อ๋อแล้วแต่ยังไงแล้วแต่ยังไงประมาณ
บางบ้านก็เป็นบ่อบ้านก็เป็นถังไงครับ
อ๋อ
ต้องไปดูก่อนครับ
มันเฉลี่ยแล้วตกประมาณเท่าไหร่คะ
บ่อนึงก็ประมาณ200กว่าบาทครับ
200เราไปติดต่อเวลา
ถ้าเป็นถังก็ต่างหากนะครับ เป็นถังพลาสติกถังแซกครับ
อ๋อเป็นบ่อที่ฝังลงดินเลยนะที่ฝังลงข้างล่างเลยอ่ะเป็นถังอ่ะเป็นถังไม่รู้เป็นถังปูนหรือเป็นบ่อนะ
ครับ บ่อครับบางทีบ้านต้องใช้ถังที่ทั้งคานไม้อะครับ
ค่ะ
ค่าท่อปูนเท่าไหร่
ท่อปูนกับ250 300นะครับ
อ๋อ
ครับ
เราจ่ายก่อนหรือว่าไปสูบแล้วค่อยจ่าย
ไปดูก่อนครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับครับผม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะติดต่อไปค่ะ
ครับครับ
เบอร์นี้เนาะ
ครับผมสองเบอร์นี่แหละครับ
ค่ะ